ค่ะเรามาเริ่มทำโครงกระเป๋าเลยนะคะ ก็จะขึ้นโครงกระเป๋าโดยการใช้สีแดงนะคะ เป็นโครงกระเป๋าก็จับเอ็น2ด้านนะคะ อันนี้แพลตัดเอ็นมาประมาณ2วาได้นะคะ ประมาณวาครึ่ง2วาประมาณนั้น นะคะ ก็จะใส่ลงไป3เม็ดนะคะ แบ่งเอ็นซ้ายขวาเช่นเดิม นะคะ ใส่ไป3เม็ด ส่วน1เม็ดนะคะ นี่ค่ะ ก็จะให้มันเป็นดอกสี่แบบนี้ เนาะ แล้วก็จัดเอ็นให้เท่ากันนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็แบ่งเอ็นซ้ายขวาดึงให้ตรึงนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็มา ใส่เอ็น ใส่ลูกปัดข้างละ1เม็ดนะคะ สวน1เม็ด โอ้ <laughs> สวน1เม็ดนะคะ ก็จะได้ดอกสี่2ดอกแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ใส่ลูกปัด ในเอ็นข้างละ1เม็ด นะคะ แล้วก็ ส่วน1เม็ดนะคะ ทำแบบนี้นะคะให้ครบ8ดอกค่ะ ให้ครบ7ดอกก่อนนะคะ โอเค นี่นะคะ เวลาการนับดอกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือ1ดอก 2ดอก และ3ดอกนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ให้ครบ7ดอกก่อนนะคะ นี่4ดอกแล้วนะคะ 1 2 3 4 พอเราร้อยเสร็จเราต้องดึงให้ตึงนะคะ ทุกดอกเลยเนาะ ใส่เอ็นข้างละ1เมตร ส่วน1เมตร ส่วน1เมตร นะคะ ค่ะ อันนี้แพรก็ทำครบ7ดอกแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ พอดอกที่8นะคะ เราก็จะ ใส่ข้างขวา2เม็ดนะคะ ใส่ข้างขวา2เม็ด สวน1เม็ดนะคะ สวน1เม็ด แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงตึงเนี่ยค่ะตอนนี้นะคะ เอ็นก็จะตะแคงมาข้างนี้แล้ว ตอนแรกเขาจะอยู่ในแนวนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขาจะมาพลิกข้างแบบนี้แล้วเนาะ เราก็จะมาเริ่มแถวที่2ของก้นกระเป๋าเลยนะคะ ก็จะใส่ เอ็นด้านขวา2เมตร สวน1เมตรนะคะ นะคะจัดระเบียบให้เรียบร้อย นี่นะคะ เอ็นก็จะพลิกมาตะแคงข้างแบบนี้แล้วเนาะ แบบนี้นะคะ เราก็จะใช้เอ็นด้านซ้ายนะคะ เป็นทำการเกี่ยวค่ะ เกี่ยวก็คือเอาเอ็นด้านซ้ายด้านนี้นะคะ เกี่ยวเข้าไปในเม็ดนี้นะคะ 1เม็ด เม็ดข้างๆ1เม็ดนะคะ นี้นะคะ และดึงให้แน่นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่เอ็นด้านขวา1เม็ด เอ็นด้านขวา1เม็ดเดี๋ยวนะ สวน1เม็ด และเอาเอ็นด้านซ้ายคือด้านนี้นะคะ เกี่ยว1เม็ดนะคะ ค่ะ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ จนเกือบสุดแถวเลยก็คือใส่1เม็ดส่วน1เม็ดและเกี่ยว1เม็ด ใส่เราจะใส่เอ็นด้านเดิมนะคะ เกี่ยวเราก็จะเอาเอ็นด้าน ฝั่งซ้ายเกี่ยว เหมือนเดิมทุกครั้งนะคะ ทำอย่างนี้ไปเกือบสุดแถวเลย สวน1เม็ดและเกี่ยว1เม็ดนะคะ นี่แล้วก็เอาเอ็นด้านซ้ายนะคะด้านเดิม ทำการเกี่ยว แบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆจนเกือบสุดเลยค่ะ ค่ะพอเราทำมาเกือบสุดแบบนี้นะคะ เราก็เกี่ยว เม็ดนี้เม็ดสุดท้ายแล้วนะคะเราก็ มาเริ่ม การปิดแถวนี้โดยการใส่เข้าไปในเอ็นด้านซ้าย1เม็ด นะคะและเอาอีก1เม็ดมาสวน แบบนี้นะคะก็จะเป็น ก้นกระเป๋าแล้วนะคะก็จะใช้8ดอกกับอีก2แถวนะคะเป็นฐานกระเป๋า นะคะ เป็นแบบนี้นะ นี่เหมือนกันเลยนะคะต่อมานะคะ เราก็จะเริ่มทำข้างข้างกระเป๋าเลยนะคะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มทำข้างกระเป๋าเลยนะคะ เริ่มแถวที่1ก็คือใส่เอ็น ด้านขวา2เม็ดนะคะ และสวน1เม็ด ค่ะเอ็นเขาก็จะหันมาลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาเอ็นด้านซ้าย เกี่ยวมา1เม็ดนะคะเกี่ยวเอ็นเม็ดข้างๆ1เม็ด นี่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่1เม็ด สวน1เม็ด นี่นะคะเขาก็จะได้มุมกระเป๋า1มุมแล้วนะคะแล้วก็เอาเอ็นด้านซ้ายเกี่ยว1เม็ด เหมือนเดิมค่ะ นี่ นะคะหันมุมไว้มาทางตัวนะคะแล้วก็ ให้ที่เป็นข้างในนะคะหั่นออกข้างนอกแบบนี้ นะ ต่อมาก็ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะใส่1เมตรส่วน1เมตรเกี่ยว1เมตรนะคะ นี้นะคะ แล้วก็เอาเอ็นด้านซ้ายเกี่ยว 1 เม็ด โอเคค่ะ แล้วก็ใส่เอ็นด้านขวา 1 เม็ด ส่วน 1 เม็ด เกี่ยว 1 เม็ดเหมือนเดิมค่ะ ดึงให้ตึงทุกดอกนะคะ นี่เราก็จะได้กระเป๋ามุมกระเป๋าอีกมุมนึงแล้วเนาะ และเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าเกือบจะสุดแถวเลยนะคะ คือใส่1เม็ด สวน1เม็ด เกี่ยว1เม็ดนะคะ ไปเรื่อยๆจนสุดเลย โอเคค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนแบบว่ารอบเลยเนาะ ค่ะ พอเรา มาถึงจุดนี้แล้วนะคะ เราเกี่ยว1เม็ดนะ เกี่ยวเหมือนเดิมก็คือเกี่ยวเหมือนทุกๆดอก1เม็ดก่อนนะคะ นี่ และเรานะคะ มันชนดอกกันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเกี่ยวขึ้นข้างบนอีก1เม็ด นะคะ เกี่ยวขึ้นข้างบนอีก1เม็ด แบบนี้นะคะ เอ็นก็จะมาอยู่ตรงข้ามกันแบบนี้แล้ว เราก็จะสวนปิดแถวที่1นะคะ ในการใช้1เม็ดมาสวนกัน แบบนี้นะคะ เราก็จะได้1แถวแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ ต่อมาค่ะ ขึ้นแถวที่2ก็ ใส่เอ็นด้านขวา2เม็ดนะคะ ดอกแรกของแถวนะคะ ก็จะเป็นใส่2เม็ดก่อนนะคะ และสวน1เม็ด อันนี้ขึ้นแถวที่2แล้วนะ ดอกแรกก็จะใส่2เม็ดนะคะ ทุกแถวเลยนะคะ ดอกที่2ก็จะใส่1สวน1แล้วก็เกี่ยว1เหมือนเดิมค่ะ ใส่1เม็ดในเอ็นด้านขวา สวน1เม็ด นะคะ และเกี่ยว1เมตร นี่นะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใส่1เมตร ส่วน1เมตร เกี่ยว1เมตรนะคะ ไปเกือบจะรอบเลยนะคะ ใส่1เมตร ส่วน1เมตร และเกี่ยว1เมตร ทำอย่างนี้นะคะ ไปจนเกือบสุดแถวที่2เลยค่ะ